สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมดัมมี่แลนด์กันเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็ วันนี้เรามีทุนที่ 10M นะคะทุกคนทุนน้อยมากๆอุ้ยมีซื้อฟรีด้วยทุกคน อยากซื้อฟรีอะ ซื้อฟรีเกมอะไรดีซื้อทุกเกมเราแต่เริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน เกมใหม่มีซื้อฟรีแล้วรวดเร็วทันใจสุดๆ เอา ซื้อเท่าไหร่ดี ซื้ออุ้ยมี500,000ด้วยเหรอเนี่ย โอ้1 ล้านเหรอ เอา2 ล้านไปเลยเอาไป ดู เราไม่มีดวงกับเกมใหม่เลยอะทุกคนแบบยังไม่ แตกมาบึ้มๆเลย ยังไม่เคยเลยเสียอย่างเดียว เอ้ย อุ้ยไม่ฟรีฟรี ไม่ฟรีดิเราซื้อ อุ้ย อุ้ยเราซื้อเท่าไหร่นะ2 ล้านเหรอได้ตั้ง800,000เลย โอ้ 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 เฮ้ย ไม่จ่าย เยี่ย ทุกคนอะไรเนี่ย ซื้อทุกเกมอะ ซื้อต้นไม้ต่อ2 ล้านเหมือนกันมาดูว่าเกมไหนจะจ่ายเรานะคะทุกคน เฮ้ยสองท้องอะสองท้องอยู่ไหน อุ้ย สองท้องอะ เอ้า โอ้ คูณ14ซื้อ2 ล้านได้200,000ออกเลยออก แล้วก็มีเกมหนึ่งนะคะทุกคนมาจองเรามาซื้อมาจองกันบ้าง ไป2 ล้าน โอ้
五条。
ได้มาแล้ว500,000 ก็ทำไมมันได้น้อยจังอะ ฟรีในฟรีหรือไม่ ไม่ฟรีดิต้องซื้อ
二条。
ซื้อ2 ล้านได้1 ล้าน อะไรวะ กลับไปเกมใหม่โอ้คนเล่น4,000นะคนเล่นเยอะมาก ซื้อไปเลย5 ล้านดีไหม โอเคซื้อไปเลย5 ล้านแล้วกันทุกคน ดูกันว่าเราจะรวยไหม ให้รวยสักทีเถอะจนมามากพอแล้ว พูดอะไรอ่ะพูดไปเรื่อย พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเอ้ยได้สีฟ้า อุ้ยได้หม้อถ้วยอะไรสักอย่างอุ้ย สีแดงได้เปล่าไม่ได้เหรอ ไม่เห็นมีตัวคูณเลย ได้คูณ2โอ้ทุกคน ไม่มาหรอก ซื้อ5 ล้านได้700,000คุณก็น้อย โอ้โห จ่ายหน่อย คูณเยอะมากเลยอะ โอ้โห ได้แค่ 600,000 เอง สีม่วง โอ้โห คูณ 38 ทุกคน โอเค ทุกคนพอแล้ว ได้ 2 ล้าน ไม่น่าซื้อเลยทุกคน เราจะไม่ทำคลิปซื้อฟรีอีกต่อไป ซื้อเกมไหนก็ขาดทุนแบบย่อยยับสุดทุกคนมาดูโค้ดกันดีกว่า นี่นะคะโค้ดของเราก็คือ 9Y90GO0Z นะคะทุกคนยืนยันไปเลย โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคน เราท้อแท้มากเลย ขาดทุนแบบยับๆนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย